ก็เป็นโอกาสดีนะฮะผมในนามของตัวแทนของทุกคน สำหรับศิษย์ที่กำลังเรียนอยู่กับอาจารย์ศิษย์ที่เคยเรียนจบไปแล้ว ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์ที่เป็นร่มโพร่มไทรนะอาจารย์ วันนี้ศิษย์บางท่านอาจจะไม่ได้ติดต่ออาจารย์ไม่ได้มาณวันนี้ ผมเชื่อว่าเขายังปลื้มปิติยินดีกับอาจารย์ด้วย ตั้งแต่อาจารย์ได้ศาสตราจารย์มาจนถึงวันนี้อาจารย์เกษียณ ทางศิษย์พวกเราทุกคนก็ขอบพระคุณอาจารย์มาก ศิษย์ทุกคนยินดีมีความสุขมากๆที่ได้ร่วมอาจารย์วันนี้ นะครับขอบคุณครับ
ครับ
ต้องกล่าวอะไรก่อน
สักหน่อยอาจารย์
จริงๆจริงๆวันนี้ที่พวกเรานัดกันมานี่ผมก็ไม่ได้ตั้งใจเท่าไหร่นะ ยังไม่ได้เตรียมใจเท่าไหร่
อาจารย์ไม่ได้รู้
โอ้ยไม่ก็ยังไม่ได้เตรียมใจที่จะเกษียณเท่าไหร่
ยังมีแรงทำงาน
ก็โอเคนะก็อยากพวกเราก็จัดการกันเองกันหมดผมก็ไม่ได้ ถามรายละเอียดอะไรมากนะหลายหลายอย่างนี้ก็ขอโทษด้วยว่า ผมไม่ได้เป็นคนจัดการหรือว่าอะไรพวกนี้จริงๆเราก็น่าจะคุยอะไรกันบ้างนะ คืออยากให้พวกเรานี่ คุยกันเองอะไรทำอะไรก็ทำกันเอง ก็วันนี้รู้สึก แปลกใจพอสมควร แปลกใจพอสมควรแล้วก็ มากันเยอะนะพวกเรามากันเยอะแล้วก็ อย่างน้อยก็พวกเราก็คุ้นเคยกันนะเจอกันแล้วก็ได้ ลิ้มรส สัมผัสไอ การทำงานหรือว่าอะไรพวกนี้การเรียนการสอนการอะไรพวกนี้ของผมนะอย่างน้อยของผม ก็ ผมรู้สึกนะรู้สึก ภูมิใจอะนะในตัวพวกเราทุกคนเลยที่มากันในวันนี้แล้วก็เห็นพวกเราประสบความสำเร็จหลายๆคนอะนะ แล้วก็อีกหลายคนก็คิดว่าต่อไปก็น่าจะประสบความสำเร็จนะ ก็ขอแสดงความยินดี กับทุกคนณโอกาสนี้ด้วยนะครับ นี่ผมวันนี้จริงๆแปลกใจอาจารย์ปามาด้วยผมก็ไม่ได้ถามเลยนะว่ามายังไงหรือว่าอะไรยังไงใครติดต่อยังไง ก็ พวกเราก็จัดการอะไรได้ดีนะฮะก็ขอขอบคุณทุกคนนะฮะก็มีโอกาสต่อไปถ้ามีอะไรจะให้ผมช่วยก็บอก และต่อไปผมก็อาจจะขอความช่วยเหลือจากพวกคุณ นะขอความอนุเคราะห์นะฮะ
ยินดีครับ
เพื่อส่วนรวม เป็นส่วนใหญ่
อ้าว ก็พวกเราก็ขอบพระคุณอาจารย์อีกครั้งด้วยความเต็มใจครับ
ครับ ครับ
ครับ
อันนั้นเป็นอาจารย์ด้วย
อาจารย์ตัวเล็ก
ลูกอาจารย์ ลูกอาจารย์ด้วย
กูทำผิดแล้วนะ
โอ้มาหลายด้วย